จะดีกว่าไหมถ้ามีคนช่วยตัดสินใจในการเลือกรถให้ตรงกับการใช้งานของคุณ และอธิบายการใช้งานรถสอนในการใช้รถให้คุณได้ใช้ในครบทุกฟังก์ชันครับ
สวัสดีค่ะดีมณัฐยานะคะ วันนี้นะคะมาพบกับดีมในรายการรู้ใช้อย่างเซียนเพราะเรียนมานะคะ วันนี้นะคะดีมมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะ เกี่ยวกับการใช้รถยนต์ Isuzu นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปพบกับ Product Expert ของเรากันก่อนเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับ Product Expert สุดหล่อของเราแล้วค่ะ
สวัสดีครับผม Product Expert ครับผมอัครชัยบุญยฤทธิ์ครับ
Product Expert คืออะไรคะพี่
ตรงตัวเลยนะครับชื่อเต็มๆก็คือ Isuzu Product Expert นะครับก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านผลิตภัณฑ์รถยนต์ Isuzu
ค่ะ
นะครับผม
แล้วที่มาได้มาได้ยังไงคะ Product Expert อันนี้
ที่ มาของตำแหน่งนี้หรือในหน้าที่นี้นะครับก็คือตัวผมเองเนี่ยนะครับได้มีการอบรมเกี่ยวกับวิทยากรการขายของทาง
ค่ะ
Isuzu นะครับก็ จะเป็นในรุ่นที่ 15 นะครับก็จะเป็น มอบความรู้ให้กับทางที่ปรึกษาการขายคนอื่นๆในกลุ่มจำหน่ายรถยนต์อีซูซุชลบุรีทั้งหมด
ค่ะ
นะครับพร้อมตัวผมเองก็มีประสบการณ์ในการแข่งขันต่างๆไม่ว่าจะเป็น ในระดับภูมิภาคหรือก็ระดับประเทศนะครับ
ค่ะ
ก็เลยได้มาอยู่ในจุดนี้ที่จะคอยให้ความรู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์การใช้งานรถ Isuzu ให้กับพนักงานขายแล้วก็ลูกค้าอีกด้วย
ค่ะหน้าที่หลักๆของ Product Expert เนี่ยในการคอย support ลูกค้าหรือว่า support sales อย่างเงี้ยมีอะไรบ้างคะ
หน้าที่หลักๆเลยครับหน้าที่แรกก็คือทำการอบรมสอนผลิตภัณฑ์ในการขายไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ รถยนต์นั่งอเนกประสงค์นะครับ New X เนี่ยหรือว่าตัวในรถบรรทุกเนี่ยให้กับที่ปรึกษาการขายที่อยู่ในกลุ่มทั้งหมดนะครับผมรวมถึงการ
ค่ะ
support ลูกค้าในการตอบคำถามเช่นการใช้งานนะครับ
อือฮึ
หรืออย่างที่บอกว่าซื้อรถไปแล้วมีปัญหาในการใช้งานหรืออยากรู้ option อยากรู้ฟังก์ชันเยอะๆอย่างที่บอกว่ารถ1คันเนี่ยมูลค่าล้านบาท
ค่ะ
หรือมากกว่า1ล้านบาทนะครับซื้อไปต้องใช้ให้คุ้มใช้ให้เป็นตัวผมก็จะมีหน้าที่ในการสอนแล้วก็บอกในการใช้งานในทุกๆ
ค่ะ
option ในทุกฟังก์ชันให้ได้ใช้อย่างชินมือเลยครับ
สามารถเจอพี่ได้จากที่ไหนบ้างคะตามโชว์รูมหรือว่า
ถ้า เจอตัวผมเองเลยเนี่ยผมจะประจำอยู่ที่ชลบุรีอีซูซุเซลส์สาขาบางทรายนะครับผมก็จะอยู่ทุกวันเลยนะครับคอยส่งมอบรถคอยช่วยอธิบายรถให้กับ
ที่ไหนเอ่ย ค่ะ
SC ทุกท่านหรือคอยตอบคำถามให้กับลูกค้าที่มีความข้องใจในการใช้รถทั้งก่อนซื้อและหลังซื้อนะครับก็ตรงนี้จะคอย
ค่ะ
support ตลอดเลยอีกทั้งยังจะคอยสอนแล้วก็บอกวิธีการใช้งานให้กับ SC อื่นๆทุกท่านในสาขาด้วยเพราะฉะนั้นวางใจได้เลยว่ามาเลือกซื้อรถที่อีซูซุสาขาบางทรายเนี่ย จะได้ข้อมูลที่ครบถูกต้องครบถ้วนแน่นอนครับ
โอเคค่ะ เราก็รู้จักกับ Isuzu Product Expert กันแล้วนะคะ ส่วนใน EP ต่อไปดิมจะนำเสนอเรื่องอะไร ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ